เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว ไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby อย่าเข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง E I E I
รักนะเจนจุบุ
รักนะพี่เชอร์จุบุ
อ๋อเธอ
รักนะจุ๊บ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 โอ๊ยอย่ามาขัดขวางความรักอย่ามาขัดขวางความรักออกไป
อยู่ไปนานๆก็รู้สึกเริ่มขมคอแล้ว
อย่ามาขัดขวางของเรา พอแล้วเริ่มเกมเลยพอแล้วเริ่มเกม
ไปเถอะไป
เริ่มเกมเลย อีกแล้วเหรอ พอเหอะขอร้องพอแล้วฉันเบื่อโอ๊ย
เป็นอะไร
โอ๊ยมาทำภารกิจให้เสร็จ เฮ้ยเจนอย่านะเจนอย่านะเจนอย่านะพี่กลัวนะ เออฉันเป็นทุกรอบเลยอะทำไมวะคือฉันมันทรงโจรเหรอหรือว่าอะไรอะหรือว่าฉันมันทรงโจรจริงๆวะฉันเป็นบ่อยจนมากเลยฉันทรงโจรเหรอเนี่ยฉันมันเป็นคนทรงโจรสินะ เฮ้ย เธอ ongoing ถูกฆ่าฉันเห็นศพ ongoing พี่ออนอยู่เออห้องอะไรไม่รู้ว่าพี่เดินเข้าไปแล้วพี่เจอเลยอะพี่กำลังจะไปซ่อมไฟอะ
แต่ว่า
นี่อยู่ห่างไกลจากทุกคนมาก
เป้ ผมอยู่ด้วยกัน
ไม่เจอใคร
ใครวะ
แต่เมื่อกี้อยู่กับพี่เชอร์นะ
มาเจอพวกพี่เป้ทีหลัง
พี่เชอร์เดินผ่านฉันแบบ2 ต่อ 2พี่เชอร์ก็ไม่ทำอะไรเลย
2 ต่อ 2
นี่ก็อยู่กับพี่เชอร์2 ต่อ 2พี่เชอร์ก็ไม่ฆ่า
เฮ้ย
งั้นข้ามไหมข้ามไหมข้ามก่อนไหมนี่ข้ามนะไม่รู้จะเลือกใครอะ ไป let's go ทำภารกิจต่อทำภารกิจต่อ มันไปห้องนั้นเนี่ยโอ๊ยพี่เป้อย่ามาดิ <laughs> ฉันจะเข้าไปทำภารกิจในห้องนี้ โอ๊ยใครตายอีกแล้วเนี่ย
กำลังตามหาน้ำใสอยู่
อ่าฮะ
อ่าฮะ
เอาฉันกับน้ำใสเจอกันก่อน
ใช่ใช่เจอกันบ่อยมากเจอกันหลายรอบมาก
ผมอยู่กับจิ๊บผมอยู่กับจิ๊บ
ใช่
น้ำใสก็เดินหนีฉันแล้วฉันก็จะเดินตามหาน้ำใสเพราะว่ามีเรื่องจะถาม
หนูกลัวพี่เป้คือเธอนึกสภาพพี่เป้เดินตามไปเธอกลัวปะกลัวดิคิดว่าเขาจะมาฆ่าเราใครจะไปอยู่เฉยๆวะ
ฉันเดินตามแล้วฉันก็เรียกหาน้ำใสอยู่แถวนี้มา
ไม่ได้ยินเพราะเราอยู่คนละห้องกัน
แต่ผมผ่านพี่เจนิสเหมือนพี่เจนิสกำลังทำ quest อยู่ผมแวะไปหาแป๊บนึงแล้วผมก็เดินออกมา
เชออาริกุล
ไปเจอพี่เชอร์ไปเจอพี่เชอร์ยืนอยู่เฉย
อาริกุลอาริกุลหรือเปล่าอาริกุลพิมพ์มา
ๆไม่โหวตใครอ่ะ
อาริกุลพิมพ์อยู่
อ้อย
โหวตใครอ่ะ
หนูกดข้ามอ่ะ
ไม่รู้
ทำไมโหวตเจนอ่ะ อุตส่าห์
พี่เชอร์บอกว่า not me พี่เชอร์ยังไม่มีใครสงสัยพี่เชอร์เลย
อย่าเดินตามกันมา กลัว ไม่ให้เดิน อย่าเดินตาม ก็ทำภารกิจให้เสร็จไปเลยสิคะ4 9 6 7เอาเลยไม่เป็น เอาออกยังไงเนี่ย หาทางออกไปเจออีก เอ้า เอ้า อ๋อ ฆ่าเหยี่ยวเหรอ เหยี่ยวอยู่ไหนอะ ไม่
หิวเนี่ยบอกเลย
พี่เป้
พี่เป้ฆ่าหนูอ่ะ
แต่น้ำใสเธอฆ่าฉันก่อน
ทำไม
พี่เป้แรงมาก
พี่เป้หนูว่าพี่เป้ชอบเดินตามหนูหนูก็ว่าแล้วเชียว
ฉันเพิ่งฆ่าเธอคนแรกเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่
ฉันไม่ได้เป็นเป็ดบ่อยมากคือฉันเป็นเป็ดแล้วเป็นเป็ดอีกแล้วเป็นเป็ดในเป็ดในเป็ดตลอดเวลาเลยฉันมันทรงโจรไง
ทรงโจร
เริ่มเลยนะ1 2 3ฉันขอแล้วไม่ใช่เป็ดอีกได้ไหมคือฉันเบื่อแล้วนะตอนเนี้ย เฮ้ยฉันเป็นร่างทรงโลไลประโยชน์เฮ้ยทำไมคุณพูดแบบนี้อุ้ย น่ากลัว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 อย่านะอย่านะอย่ามายุ่งกันนะอุ้ยน่ากลัวในห้องนั้นคือใครอะ เฮ้ยไม่เอาอ่ะกลัวเฮ้ยคนเยอะอะเฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยใครปิดไฟอีกแล้ว
ใครปิดไฟ
มันอยู่ห้องข้างๆอ่ะ
ใครปิดไฟ
พี่หนุ่มจิ๊บพี่หนุ่มจิ๊บ
เดี๋ยว
พี่หนุ่มจิ๊บ
มันไปยังไงนะ
พี่หนุ่มจิ๊บ
อ๋อเป็นคนเปิดไฟแล้วโอเคโอเคโอเคทำไมเธอต้องท่องด้วยนาย เฮ้ยอย่าละจิ๊บพี่ขอร้อง
แห่
อ้าว กลัวพี่กลัว เฮ้ยพี่เชออย่าเฮ้ยกลัวกลัวกลัวเฮ้ยพี่เชอแน่ๆเลย อย่านะพี่เชออย่านะหนูขอร้องเลยอย่ายุ่งกับหนู เฮ้ยครบตรงไหนอะ
คุณลิลาคุณเดินผ่านผมเมื่อกี้
คืองี้ผมมาชื่อลายโคไมใช่ปะผมเดินขึ้นไปทำ quest ท่อน้ำข้างบน
แล้วไงต่อ
ผมเดินผ่านจิบบี้แล้วจิบบี้ถามผมว่าคุณอีกแล้วเหรอแล้วผมก็เดินลงมาข้างล่างแล้วผมก็เจอเพลเดท
พี่
เจอศพของ คุณมินิสไปซี่
เขาอยู่ตรงไหนอะ
แล้วแต่พิจารณาครับผม
เขาอยู่ตรงไหนเดี๋ยวคือก่อนหนูไปถึงอ่ะก่อนฟังก่อนหนูไปถึงอ่ะเจอพี่เป้ก่อนถามได้พอหนูเจอพี่เป้ปุ๊บหนูก็เลยเดินขึ้นไปข้างบนตอนแรกอยู่ซ้ายบนแล้วหนูก็เดินไปตรงกลางอ่ะพี่คิดว่าไงอ่ะ
ไม่รู้รู้แต่ว่าฉันเจอนาย
คุณยังไงคุณยังไงลิงโลไม้ผมเดินผ่านคนแล้วคุณก็เดินลงไป
พี่เชอบอกว่าจิ๊บถามพี่เชอว่าขอฆ่าได้ไหมคืออะไร
ใช่หนูก็บอกว่าหยอกหยอก
แต่ว่าพี่เชอเจอน้องใส
กดโหวตไม่ได้อ่ะ
แต่หนูก็ไม่งั้นหนูก็ฆ่าพี่เชอไปแล้วดิถ้างั้นน่ะ
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ย
ถ้างั้นหนูก็ฆ่าพี่เชอไปแล้วหรือเปล่า
เฮ้ยเพื่อนเขา
อะไร เนี่ยอะไรเนี่ยหนูพูดเฉยๆเองอ่ะ พี่เชอ
เพราะฉันเป็นคนเดินหลงทางอ่ะเธอเอ้ยแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะใจเย็นก่อนนะใจเย็นก่อนนะทุกอย่างใจเย็นก่อนนะ
ถ้าสมมติว่าหนูเป็นอ่ะพี่เชอก็ต้องตายแล้วดิถ้า
แล้วก็ไปห้องนี้
หนูเป็นอ่ะ
แล้วก็ไปทางนี้ แล้วก็ไปทางนี้ แล้วก็เดินขึ้น
ผม
เอ้าทางไหนเนี่ยอ๋อไปทางนี้ไปทางนี้
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
ผมเป็นช่างเทคนิค ผมเป็นช่างเทคนิค
ทำอะไรอ่ะ
ไอ้ช่างเร็วๆทำงานเร็วไอ้ช่าง
ผมเป็นช่างเดี๋ยวซ่อมยังไงวะเนี่ย
เออ ทำไงอ่ะ
ทำไงอะ
กดป่ะทุกคนต้องกดพร้อมกันป่ะ
เมื่อกี้ใครกดกดแล้ว อ้าว
อ้าว
อะไรอ่ะ
ยัง
เอ๊ะ
อะไรวะเนี่ย
ยังไงนะ
ทำไมอ่ะ
ชนะเพราะอะไรเนี่ย
มันหมดเวลาไอ้อันนั้นน่ะไอ้ที่ให้กดอ่ะ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันต้องทำอะไร
อ๋อ
อ๋อ มันหมดเวลา
มื่อกี้มันเหมือนมันจะกดได้นะ แต่ว่ามันก็ทำอะไรไม่ได้
ใช่มัน หมดเวลา
ช่างมันเถอะ
โอ้เจนไม่ได้คิวเลยเหรอหรือเจนคิวยัง ไม่ได้คิว
ฉันโดนน้องนายค่ะ
พี่เดาว่าผิด เพราะว่านายเดินกลับมาหาศพจะดิ้นยังไงล่ะ
มันไม่มีใครฟังหนูเลยอ่ะ ไปเชื่อนายเฉยเลย เชื่อพี่เชอด้วยหนูแบบถ้าหนูฆ่าพี่เชอได้หนูฆ่าไปแล้ว
อ๋อ
ทุกคนฟังนายก่อน
ผมไม่ได้ฆ่า
โมโหเนี่ยกำบัดแล้วเนี่ยฮะ
ไม่ใช่
มันผมวิทยาจิ๊บ
ผมไม่ได้
ใครโหวตหนู
เมื่อกี้นี้พี่แพนเจอศพใครนะ
มินิแซบ
เฮ้ยผมไม่ได้ฆ่าจริงๆ ผมเป็นช่างเทคนิค
ก็เพราะว่าพี่แปลงร่างเป็นนายไม่ฆ่าเจนนิสไง
อ๋อเหรอ
พี่ออมมาเป็นร่างเป็นผม
โอเคหนึ่งสองกดแล้วนะ อีกแล้วอ่ะทุกคน อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ why อ่ะมัน
สวัสดีครับ
นายหวัดดีหนูเมื่อกี้อะพี่ขอโทษนะ แล้วน้องแบบหวัดดีอย่างน่ารักอะทุกคน
สวัสดีครับ
คือน้องแบบสวัสดีค่ะน่ารักมากทุกคน นายหวัดดีพี่อย่างน่ารักเลยอะพี่ขอโทษนะ มันเป็นรูปไฟได้ไงวะเนี่ย ดัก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 ไปดักดักเลิศออยออนโกอิง
ทำไมเจอเธออีกแล้ว
ทำไมเจอเอ้ยข้างบนใครอ่ะอุ้ยมาแบบโหทำไมเจอคนเยอะจังแถวนี้ โอ๊ยโอ๊ยไม่เอาอุ้ยคนเยอะอะถ้าหนูไปทำภารกิจจะโดนฆ่าไหมเนี่ยเอ้ยอย่านะ
นาฬิกามันลั่นแล้วนาฬิกามันลั่น
ไหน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 
ไหน
ทำอะไรอ่ะ
ซ่อมก่อน
พี่ด้ามันมีแค่เราสองคน
ต้องระบายน้
แกล้งแกล้งพี่พี่พี่แกล้งแกล้งซ่อมแต่ซ่อมไม่เป็น
ำอ่ะเรียบร้อยแล้ว
พี่อ่ะเออแกล้ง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 
เอ้ายังไม่เสร็จเหรอ
ไม่พี่เราต้องแกล้งแกล้งทำเราต้องทำให้มันแบบไม่สำเร็จออยพี่ออยทำยังไงหนูกินได้พี่หนูกินได้
โอเค
ออยเพื่อนๆพี่เชอร์มาทำยังไงอะพี่เชอร์ออยพี่ออนมาช่วยกันปั๊มน้ำก่อนเพื่อนอีก10 วิเพื่อนเพื่อน
จะโดนฆ่าไหมอ่ะ
ไม่ออกสิออกสิออกอย่าอยู่ด้วยกันสิออกออกมา17 18 19อะไรนะพี่เป้อะไรนะ
เธอขังฉันเหรอ
ฮะหนูขังพี่เหรอ หนีก่อนหนีก่อนเดี๋ยวเขาหาว่าเราเป็นฆาตกร
ใกล้อย่าเข้ามาใกล้
โอ้ยอย่ายุ่งกันอย่ายุ่งกันเฮ้ยพี่ออนหนูจะไปทางนู้นนะพี่ออนหนูมีภารกิจตรงนู้นอ่ะ
นี่คือเสียงของ
นี่ไงพี่ออนกินหมด
พี่ออนน่ากินศพ
พี่ออนน่ากลัวจริง พี่ออนน่ากลัวมาก
กลายเป็นอีแรงเฉย
เพราะว่าศพหนูหายไปไหนพี่ออนกินไปนี่เอง
อ๋อ
เกิดอะไร
ศพหนูด้วย
ก็คือ
ใครเป็นนะเมื่อกี้
เป็นอีกแล้วอ่ะ
ใช่เธอฉันเป็นอีกแล้ว คือหนูเป็นเป็ดที่ต้องกินซากศพใช่ป่ะแต่ว่ามันกินได้หนึ่งครั้ง ก็คือแบบพี่ออนแย่งกินก็เลยแบบเอาพี่ออนออกเลยเอาอีแดงออก แต่ว่านายคือพี่แบบพี่สงสารนายมากคือนายวิ่งมาแบบพี่เสียงใสมากแล้วพี่ก็กดฆ่านายทันทีเลย พี่เป้ด้วยพี่เป้กำลังคุยกับหนูอยู่ดีๆพี่เป้บอกน้ำใสแล้วพี่ก็กดฆ่าพี่เป้ไปเลย โอเคนะทุกคนเราจะไปกันต่อนะจ๊ะก็ตอนเนี้ยงงบ้างไม่งงบ้างก็ไปกันเรื่อยๆเลยนั้นไปแล้วนะ เธอฉันเป็นเป็ดบ่อยมากอะนักการเมืองรอดเมื่อถูกโหวตแล้วผลคือเสมอคุณจะไม่ถูกส่งไปหักคุกอ๋อ ก็โอเคอยู่ ฉันต้องไปไหนเนี่ย ฉันต้องขึ้นไปข้างบน
ไปด้วย
มันต้องตามมาพี่ไม่ตามไม่ได้ อุ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เจนเป็นคนพบศพเหรอ
ใช่
อ้าวเฮ้ย
เดินตามเจนไปว่า
แสดงว่าเจนเป็น
แสดงว่าเจนเป็นคนฆ่า
ใช่
พี่แพนด้าเป็นแค
เจนไม่ได้ฆ่า
ไม่ทุกคนฟังก่อน
ไม่
เจนเงียบมันมีคนที่เป็น <laughs> ขอโทษเจนพี่ขอโทษคือมันมีคนที่เป็นแบบว่าคนที่เป็นโลนึงที่แบบว่าถ้าถูกฆ่าตายแล้วภายในหนึ่งวิไม่มีคนมาแจ้ง คนที่ฆ่าจะเป็นแบบผู้แจ้งแทน เจนชัวร์เจนเสียใจปะเมื่อกี้ที่พี่บอกให้เจนเงียบอะ
เงียบใส่เงียบ
โอเค
ใส่เงียบไปหนูเป็น Canadian ทุกคนเงียบ
Canadian คืออะไรอะ
เจนเป็น Canadian
ตลกอ่ะ
Canadian คืออะไรอะ
แล้วพี่เจนเจอศพตรงไหนอ่ะ
ยังไม่รู้เลยว่าเจอศพก็คือเข้าไปในบ้าน
พี่ Canadian คือตรงคืออะไรอะ
Canadian คือถ้าเราตายอ่ะคนที่ฆ่าเราจะ report เราอัตโนมัติภายในหนึ่งวิ
คนที่ฆ่าเราจะ report เราอัตโนมัติ
ก็คือเจนไง เพราะเจนเป็นคน report
เจนไม่รู้ตัว
ใช่ เจน
ไม่เจนยังไม่ได้ฆ่าใครเลย
เจนแน่นอน
แต่น้ำใสก็มาจากฝั่งนั้นนะ
ไม่เจนพี่ไม่ใช่หนูรอบนี้หนูเป็นคนดี
ไม่หนูไม่ได้ฆ่าใครเลย
ไม่ได้โหวตเลย
นี่ไง
โอ้ยจับถ่วงน้ำเลยอ่ะ
เอ้า ไม่ใช่เจนเหรอ เจทำอะไรอยู่อ่ะ เจเป็นเจทำอะไรอ่ะ พี่ออนทำอะไร
แป๊บนึงเติมน้ำอยู่
อ๋อ เติมน้ำ
แฮ่
เฮ้ย อย่านะ เฮ้ย น่ากลัว มินิสไปซี่เนี่ยน่ากลัว เป็นนักเช็ดเป็นนักเช็ดอีกแล้ว โอ้ทำภารกิจเสร็จหมดแล้วเลิศจังเสร็จแล้วก็ไปเกาะกลุ่มเพื่อนแล้วกันเนาะคือหนูว่าทำภารกิจเสร็จหมดแล้วต้องไปเกาะกลุ่มเพื่อนสินะไอ้ดูซิมีใครทำอะไรอยู่บ้าง
โอ้โหเต็มหมดเลย
เอ้ยเกาะกลุ่มเพื่อนด้วยเพราะว่าทำภารกิจเสร็จหมดแล้ว เฮ้ยนิโคไมเธอจะมาฆ่าใครหรือเปล่าเธอจะมาฆ่าใครหรือเปล่า
คนไม่เจอเลยหาพยานที่อยู่ไม่เจอ
หาพยานที่อยู่แทนเออเลิศว่ะ
หาพยานที่อยู่
เฮ้ยหรือพี่ออนหรือว่าพี่ออนเป็นวะแต่ตอนนี้ทุกคนพี่เชอร์น่าสงสัยที่สุดในโลกพี่เชอร์หายไปมีใครเจอพี่เชอร์บ้าง
ทำไมลำโพง
เจอแต่พี่น้ำใส
อะไรนะลำโพงพี่ทำไมนะตอนนี้เสียงว้าย
นาน
โอ้โห เจนพี่ขอโทษเจนพี่ขอโทษ
ไม่แล้วทำไมเจนถึงขึ้นเป็นคน report วะ
ใช่ทำไมเจนถึงโดนขึ้นเป็นคน report คือแบบว่ามันพลาดตรงที่ว่าเจนอะมือลั่นหรือเปล่า
เจนมือลั่นไปกดหรือเปล่า
เจนพี่ขอโทษโอโอนะเจนพี่ง้อเลยเจนพี่ง้อโดยการเดี๋ยวพี่จะซื้อ skin ให้เจนเองอยากได้ skin ไหนเอาถูกนะ
ฉันงอนบ้าง
โอ้ย
เอ้ยเจนเงียบ
บ้างได้เปล่า
เจนพี่จะซื้อ skin อัน50 บาทให้เจนอยากได้เสื้อสีอะไร เริ่มเกมเลยนะ1 2 3เฮ้ยเราใครหายไปปะ พี่เทเดตพี่ได้ยินเสียงหนูไหมเทเดต ได้ยินเสียงหนูไหม เจนได้ยินเสียงพี่ปะเจนมานี่เจน
ได้ยินเฮ้ย
ก็ต้องแจ้งแล้วไหมล่ะเจน
พี่น้ำใส
เจนเลยทุกคน
ทุกคน
ฟังเอ้ย
ทุกคนฟังเจนเป็นแคนาเดียนทุกคน พี่น้ำใสพี่น้ำใสแล้วเจนว่าเจนมานี่เจนมานี่แล้วเจนก็ผมส่งพี่น้ำใสก็ report เลย
โอ้โหทุกคนโอเคทุกคนเอาไปอีกรอบหนึ่งคือหนูอะ
แน่ๆเมื่อกี้เงียบนานเมื่อกี้เงียบนาน
เงียบมาอะไรฉันให้เจนพูดคนเดี๋ยวเจนงอนฉันอีกฉันน่าไปเจอเจนอยู่ในร้านร้านหนึ่งแล้วออกมาก็คือเจอคนฆ่าโดนคนตายอ่ะเธอมันเป็นเจนก็คือหนูอะเข้าไปในร้านร้านหนึ่งแล้วออกมาก็คือเจอศพอยู่แล้วออกมาพร้อมเจนอ่ะก็ต้องเป็นเจนแล้วไหมที่เป็นคนฆ่า
หนูทำไมอ่ะ
พี่ไม่เคยรักเจนเลย
ก็หนูเข้าไปในธนาคารแล้วพี่น้ำใสก็เรียกเจนเจน
เอ้าก็พี่เรียกเจนเฉยๆแบบเข้าไปอยากคุยกับเพื่อนอะเจนเจนแล้วก็ไม่มีอะไรพอออกมาพอเจนเดินหนีพี่ก็ออกมาอีกรอบนึงแล้วก็เอ้า
เอ้ยเดี๋ยวประเด็นคือพี่เชอร์ไปตั้งแต่ตอนไหนวะผมไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เหมือนกัน
ออกตอนไหนวะ
พี่เชอร์บอกว่าพี่เชอร์ไปนอนก่อนนะหรือสักอย่างนี่แหละ
เอาหรอไม่รู้เลยขอโทษเฮ้ยฉันโหลดไม่ทันอีกแล้วไม่นะแต่พูด
ฉันเหรอฉันไม่ใช่เธอต้องเสียใจว่าฉันไม่ใช่จริง
ๆอ้าวแล้วทำไมพี่น้ำใสล้างหนูไว้อะ
เจน
พี่เอาพี่น้ำใสไปไหนอ๋อ
ฮะทำภารกิจลูก โอ๊ยอย่า พี่ออนทำอะไรอยู่ตรงนั้นอะน่ากลัวนะ
ว่าทำไมตรงเนี้ย
เออ
ดิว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  ดิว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 
เอ้าใครโดน
ดิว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 พี่จะไม่พูดอะไร
เจอศพพี่พันพี่ใครวะพี่เป้
พี่หนูอยู่กับพี่ออน
สองคนเป็นแน่เลย
ฮะ
กล้าพูดมากน้ำใส
หนูอยู่กับพี่ออน
พี่
อยู่คนเดียว
สตรี
ไม่มีใคร
สตรีสูงส่ง
แล้วหนูอยู่กับพี่ออน
พี่โหวตเลย
เอ้ยพี่ออน
เฮ้ยโหวตเลยเหรอ
พี่ออน
โหวตด้วย
พี่ว่ามันเกินไปพี่มันอุกอาจ
พี่ออนเป็นไหมเนี่ย
พี่ออนทุกคนมันคือพี่ออน พี่ออน
ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น
พี่ออนพี่ออนอยู่กับจิ๊บพี่ออน
ใช่เหรอ
พี่ออนอยู่กับจิ๊บ
เลยพี่ส่งสวยอยู่
โอ๊ยอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องเลย
พี่ออนอยู่กับจิ๊บ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
เอาเลยทุกคนจะต้องเสียใจไม่ใช่ฉัน
ไปเลยนะ
กำลังดำเนินหาไข่มูด
พี่คือแบบใครไม่โหวตพี่น้ำใสอะคือหนูโหวตพี่น้ำใสใครไม่โหวตพี่น้ำใสหนูจะต่อยหน้าคนที่ไม่โหวตพี่น้ำใส
ทำไมจิ๊บทำไมมันทำไม
พี่โลกมากเลยใครดูไม่ออกกันนะ
พี่เป้เป็นนักการเมืองเหรอเนี่ย
พี่เป้เป็นนักการเมืองเหรอ
อ้าวจินนิสเหรอ
เจนเห็นไหมเจนเนี่ยเจนไปเข้าข้างคนผิดอ่ะโอ้โหเจนไม่ได้เลยเจนพี่จะงอนพี่จะเข้ามุมพี่จะเข้ามุมแล้วเจนพี่จะเข้ามุม พี่ไม่ใช่เป็ดพี่ไม่ใช่เป็ดเจนพี่ไม่ใช่เป็ดพี่จะเข้ามุมอ่ะทุกคนเราก็เล่นกันอีกสักรอบมาเริ่มเกมแล้วนะ1 2 3อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เป็ดอ่ะ ทำไมฉันต้องเป็นอะไรแบบนี้ตลอดเลยอะอะไรอะเนี่ยหมุนให้มันตรงเหรอ
เล่นไม่เป็นว่ะอันเนี้ย
พี่ต้องไล่ไปบอกว่าของหนูมันเป็น
โอเค
อ่ะพี่ทำได้แล้วนี่พี่ทำเสร็จแล้วพี่ออนมานี่พี่ออนมานี่พี่ออนมานี่นี่ teleport เราไปอีกที่หนึ่ง teleport ฮึบ เย้พี่ออนมาแล้วหนูก็นึกว่าพี่ออนมาไม่ได้เฮ้ยภารกิจน้อยจังเลยอ่ะเฮ้ยเธอเป็นใครอ่ะ
ฉันงงภารกิจอยู่ทำไม่เป็นอ่ะโอ๊ย
คือตอนนี้เราต้องหาศพเฮ้ยเราไปยืนข้างศพเราก็จะได้โดนโหวตเราต้องหาศพ ทำไรอ่ะ ทำไรอ่ะ ทำไมภารกิจโดโด้มันน้อยจังอะทุกคน
เธอ on going
ยังไงเลย
ongoing เหรอ
อะไรนะ
เดินสวนมากับทางที่มันมีศพเลยไม่มีทางเป็นทางอื่น
ไม่แต่ทางนั้นที่ฉันสวนมามีน้ำใสกับปูเป้แต่น้ำใสอ่ะมันไม่ฆ่าฉันเพราะว่าอยู่ด้วยกันตลอด
มันไม่มีทางที่ออนจะเดินผ่านมาเฉยๆโดยไม่เห็นศพไม่ได้
พี่ออนไปไหนวะเนี่ยมันจะจบเร็วขนาดนี้เลยเหรอได้
ซ้ายแล้วขึ้นบน
ongoing
แล้วฉันก็นึกว่าปูเป้จะงั้นโหวตเลยโหวตมาเลยโหวตมาเลย
โอ้ยพี่ออนดูแบบโปงแล้วอะ
โหวตมาเลยทั้งที่ความจริงอะเป้อะอยู่กับศพตรงนั้นมันไม่โหวตเออพี่พูดแค่เนี้ยแหละ
แฟนคลับบอกว่าให้พี่ออนแกล้งโลกหน่อยเขารู้อะไร
เลยครับบอกเขาไปโลกจังเลยครับ
แฟนคลับรู้อะไรมา
แฟนคลับรู้อะไรแฟนคลับจะรู้อะไรมาไลฟ์เธอ
เอาเลยเริ่มเลย เอ้ย มาตีเอกฉันท์ไม่ไหวนะ bye bye ongoing เจร้านทองเจร้านทอง bye bye เย้ เขาเนี่ยเขาบอกให้พี่ออนโลกหน่อยเห็นไหม
เอาจริงเธอฉันเห็นเป้อะเป็นไอ้นี่เว้ยเป็น killer เหมือนกัน
หรอ
ใช่เพราะว่าฉันเป็นนักเรียนแบบ
อ๋อ
ก็เลยเห็นเป็นพวกเดียวกัน
พวกเดียวกับฉัน
ไม่ฉันไม่ได้เป็น
ไม่ใช่คือจริงๆแล้วอ่ะพี่เป้อ่ะเป็นคนละฝั่งกับพี่ออนแต่ว่าพี่เป้จะเป็นเหมือนเขาเรียกว่า spy อ่ะ spy ว่าพี่ออนคิดว่าพี่เป้เป็นฝั่งพี่ออนแต่ว่าจริงๆแล้วพี่เป้ไม่ใช่ฝั่งพี่ออน
อ๋อฉันก็จะเข้าใจว่าเป้อะเป็นฝั่งเดียวกับฉันฉันก็เลยกล้า kill ต่อหน้าเป้ไงโธ่ โอ้ อย่างนี้นี่เองเอาหัวใจไป
เป็นโป๊
น่าสงสาร
ปีใหม่แล้ว ของไทยจง